อัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ dtac เดือนนี้กันนะครับ ยังเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนเดิม ราคาเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ แถมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายมาให้ด้วย รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟานนะครับ วันนี้มาอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ dtac กันนะครับโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ dtac ในเดือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังมี สาม ความเร็วเหมือนเดิมก็คือ สิบ เมก สี่ เมก สอง เมก ราคาก็ยังเท่าเดิมอยู่ แล้วก็ยังแบ่งออกเป็น สอง ประเภทเหมือนเดิมก็คือประเภทที่ หนึ่ง รวมโปรโทรฟรีไปด้วยเลย แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือโปรที่แยกโปรโทรฟรีไปต่างหาก จะเป็นแค่โปรเน็ตอย่างเดียว ถ้าคุณต้องการโทรฟรีต้องไปสมัครเพิ่มเอา แต่ว่าโปรโทรฟรีของแพ็กเกจแบบนี้จะใช้งานได้แค่ สาม เดือน ยังเป็นข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่พิเศษมาในเดือนนี้สำหรับโปรประเภทที่ สอง ที่แยกโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายออกไปเนี่ย ในเดือนนี้ dtac เขามี flash sale มาให้ ถ้าคุณสมัครผ่านเจ้าหน้าที่หรือผ่านผมเนี่ย เขาจะพ่วงโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเข้าไปในโปรนี้ให้คุณด้วยเลย คุณจ่ายในราคาเดิม ถ้าเป็น สิบ เมกก็จ่าย สามร้อย บาทเท่าเดิม สี่ เมกก็ สองร้อย บาท สอง เมกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหมือนเดิม จ่ายเท่าเดิมทุกเดือนทุกเดือน แต่ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงเข้าไปด้วยคือปกติอะถ้าคุณสมัครโปรประเภทที่สองเนี่ย แล้วคุณต้องการจะได้โทรฟรีด้วยเนี่ย คุณต้องเติมเงินเข้าไป ห้าสิบ บาท แล้วค่อยไปกดสมัครโปรโทรฟรีใช่ไหม แต่ถ้าคุณสมัครผ่านเจ้าหน้าที่หรือผ่านผมเนี่ย คุณไม่ต้องเติมเงินเพิ่ม ห้าสิบ บาท ไม่ต้องไปสมัครโปร เขาแถมมาให้ด้วยเลย เดือนนึงอะประหยัดไปได้ ห้าสิบ บาท หก เดือนก็ สามร้อย แล้วนะ ตัวเนี้ยเอาจริงๆนะสำหรับคนที่ใช้โปร สิบ เมกบวกโทรฟรีเดือนละ สามร้อยห้าสิบ หรือไม่ก็ สี่ เมก สอง เมกที่ได้โทรฟรีอะใครที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดอะไรกับเบอร์ที่คุณใช้งานอยู่นะเพราะคุณเพิ่งใช้งานมาแค่ไม่กี่เดือนถูกไหมผมแนะนำว่าคุณเปลี่ยนดีกว่าไอ้เบอร์นั้นนะคุณใช้จนครบเดือนไปก่อนแล้วคุณก็ปิดทิ้งไปแล้วมาแจ้งขอเบอร์ใหม่กับผมก็ได้ซิมที่ผมก็ฟรีส่งก็ฟรี คุณก็ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มลดค่าใช้จ่ายลงอีกเดือนละห้าสิบบาทถ้าคุณสนใจจะเอาซิมฟรีที่ผมเนี่ยก็แค่ add ไลน์มา add ไลน์นี้นะครับสแกน คิว อาร์ code ได้เลยเอ้ย คิว อาร์ code ตัวนี้โอเคแล้วนะใช้งานได้แล้วอีคลิปก่อนหน้านี้ สองสาม คลิปที่มัน error ไปต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าอันนั้นมันหลุดไปแล้วนะครับแต่ว่า คิว อาร์ code ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ต่อเนื่องเลย add มาได้เลยนะครับพอคุณ add คิว อาร์ code ตัวนี้มาเสร็จหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ มิสเตอร์ ฟาน ไอ ดี มิสเตอร์ ฟานเนี่ย add มาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็แจ้งผมว่าเอ้ยขอรับซิมฟรี dtac แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ผมผมก็จะจัดส่งซิมไปให้คุณพอซิมถึงมือคุณก็เอาไปลงทะเบียนคุณจะเอาไปลงทะเบียนเองก็ได้หรือจะให้ผมลงให้ก็ได้ ของ dtac ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับใช้แค่รูปถ่ายบัตรประชาชนกับรูปถ่ายหน้าตรงแค่นั้นเองถ้าคุณโอเคให้ผมลงให้คุณก็แค่ถ่ายส่งมาในไลน์พอลงทะเบียนเสร็จคุณก็ไปเลือกโปรว่าคุณจะเอาโปรไหนแล้วก็แจ้งผมมาแล้วก็โอนเงินมาให้ตามโปรนั้นโปรสิบเมกก็สามร้อยบาทสี่เมกก็สองร้อยบาทสองเมกก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมไม่ได้คิดค่าบริการอะไรนะคะก็โอนมาตามโปรนั้นแล้วแหละเออแล้วเดี๋ยวผมก็สมัครให้แค่นี้จบ หรือถ้าคุณไม่สบายใจที่จะให้ผมสมัครให้ที่จะโอนเงินให้ผม คุณก็เอาซิมที่ผมให้เนี่ยไปสมัครโปรเองตามปกติได้เลย คือซิมที่ส่งให้มันก็เป็นซิม dtac ธรรมดาเนี่ยเป็นซิม สี่สิบเก้า บาท Happynet ตัวนี้นะครับ คุณสามารถจะเอาไปสมัครอะไรเองก็ได้ ถ้าคุณไม่สบายใจที่จะให้ผมสมัครให้ คุณก็เอาไปสมัครเอง มันเป็นซิมปกติซิมธรรมดาเลย รหัสในการสมัครของโปรทั้งสองแบบมีตามนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งบวกกับโปรโทรฟรีไปด้วยเลย เน็ตความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีด บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้เดือนละ สองร้อย บาท คุณเติมเงินเข้าไป สองร้อย บาทเสร็จปุ๊บ คุณก็กดรหัสสมัคร ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่ห้าศูนย์ ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวต่อไปก็จะเป็นโปร สี่ เมก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท คุณเติมเงินเสร็จคุณก็กดรหัสสมัคร ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่ห้าหนึ่ง ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวสุดท้ายของโปรนี้ก็คือโปร สิบ เมก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ ตัวนี้เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท พอคุณเติมเงิน สามร้อยห้าสิบ บาทเสร็จปุ๊บ คุณก็กดรหัสสมัคร ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่ห้าสอง ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก ประเภทที่สอง คือโปรที่ไม่มีโทรฟรี โปรตัวนี้ต้องไปสมัครโปรโทรฟรีแยกต่างหากนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้คุณเติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเสร็จปุ๊บก็มากดรหัสดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สองสองห้า ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สอง เน็ตความเร็ว สี่ เมก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ตัวนี้เดือนละ สองร้อย บาท พอเติมเงินเสร็จปุ๊บคุณก็มากดรหัสดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าหนึ่งสี่ ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวสุดท้ายเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้เดือนละ สามร้อย บาทนะครับ คุณเติมเงินเข้าไปเสร็จก็กดรหัสดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าหนึ่งเจ็ด ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก แล้วถ้าต้องการจะได้โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มด้วย ก็เติมเงินเข้าไปอีก ห้าสิบ บาท แล้วกดรหัสดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน เก้าศูนย์ ดอกจัน เก้าสองศูนย์ สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตัวนี้จะสมัครได้หลังจากที่คุณสมัครแพ็กเกจเน็ตตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วเท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถจะสมัครเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพียวๆได้ สมัครแยกต่างหากตัวเดียวไม่ได้นะครับ ต้องสมัครเน็ตตัวใดตัวหนึ่งมาก่อน ถึงจะมาสมัครโปรโทรฟรีได้นะครับ ถ้าคุณต้องการจะเน้นแค่โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายอย่างเดียวเนี่ย มันจะมีโปรประเภทหนึ่งที่ใช้ซิมตัวนี้มาสมัครได้นะครับ ซิมตัวนี้คือซิม Happy Call ซิม Happy Call เนี่ยความสามารถของมันก็คือจะเน้นไปทางด้านโทรฟรีอย่างเดียวเลย โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเนี่ยจะโทรได้ครั้งละ สิบห้า นาที แต่ว่าวางสายแล้วโทรออกได้เรื่อยๆ ถ้าใครต้องการเน้นโทรฟรีอย่างเดียวผมแนะนำเลยนะฮะตัวนี้นะครับ คุณไปหาซื้อได้แถวบ้านคุณนะครับ หน้าปกมันจะเป็นสีน้ำเงินถึงเหลืองอย่างเงี้ย ลองไปหาซื้อดูนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงก็แจ้งมาผมส่งให้ฟรี นะครับ แล้วก็เอาไปสมัครตามรหัสตามนี้ได้เลย หรือจะให้ผมสมัครให้ก็ได้ ก็ขั้นตอนก็เหมือนกับซิม Happiness แหละ คุณ add ไลน์มาก่อน แจ้งชื่อที่อยู่มาผมส่งซิมไปให้ พอส่งซิมไปถึงเสร็จปุ๊บคุณลงทะเบียนให้เรียบร้อยจะลงทะเบียนเองหรือให้ผมลงทะเบียนให้ก็ได้ พอลงทะเบียนเสร็จคุณจะให้ผมสมัครให้ก็โอนเงินมาให้หนึ่งร้อยบาท แล้วผมก็สมัครให้ หรือถ้าคุณต้องการจะสมัครเอง คุณก็เติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทตามโปรแล้วก็กดรหัสสมัครเอง รหัสสมัครสำหรับโปรนี้ก็ตามนี้นะครับ ตัวแรก สามสิบ วัน หนึ่งร้อย บาท ตัวนี้เติมเงินเข้าไปเสร็จก็กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันสี่ศูนย์หนึ่งดอกจันเก้าสองศูนย์สามแปดห้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออก อีกตัวหนึ่งคือ สิบ วัน ห้าสิบ บาท พอคุณเติมเงินเข้าไปเสร็จก็กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันสี่ศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าสองศูนย์สามแปดห้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้เป็นรหัสสมัครสำหรับซิม Happy Call เท่านั้นนะครับ ใช้ซิมตัวอื่นมาสมัครไม่ได้นะ คุณต้องซื้อซิม Happy Call มาก่อนถึงจะสมัครโปรที่ผมบอกไปได้นะครับ รหัสทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ถ้าใครฟังไม่ทันก็เข้าไปดูในเว็บนี้ได้นะครับ misterfan dot com ผมจะเอารหัสทั้งหมดเนี่ยไปใส่ไว้ในเว็บนี้ให้ในหน้าแรกเลย คุณก็เข้าไปเลือกดูได้ ถ้าคุณต้องการจะสมัครเองนะ อันนี้สำหรับโปรรายเดือนนะครับ ถ้าจะคุ้มสุดก็อย่างที่บอกไป แจ้งรับซิมมาเดี๋ยวผมส่งไปให้ แล้วก็สมัครให้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้ที่คุ้มกว่านี้ แล้วมีงบพอสำหรับที่จะซื้อโปรแบบเหมาเป็นปีได้เนี่ย ซิมเทพก็ยังคุ้มกว่านะครับ ซิมเทพของ dtac ก็ยังมี สาม ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวแรกเป็นซิมคงกระพันเนาะ ตัวนี้ข้อดีของมันเลยก็คือได้เน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีดตลอดอายุการใช้งาน อายุการใช้งานของซิมคงกระพันเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทเหมือนเดิมนะครับ แบบที่หนึ่ง สาม เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็แบบที่สอง หก เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แบบสุดท้าย สิบสอง เดือน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทั้ง สาม ตัวนี้ได้เน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีด เต็มอายุการใช้งานของมันเลย อันนี้คือข้อดีของเขา แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีแค่โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย dtac ไม่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายมาให้นะครับ ถ้าจะโทรไปนอกเครือข่ายต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไป ตัวนี้อยู่ที่นาทีละประมาณบาทกว่าๆ บาทนิดๆ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ประมาณเนี้ย หรือถ้าเพิ่งเปิดเบอร์ใหม่เลยไม่เกิน เจ็ด วัน คุณสามารถที่จะไปสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ได้นะ พอคุณเปิดเบอร์เสร็จใช่ไหมคุณก็เติมเงินเพิ่มไปเลย ห้าสิบ บาท แล้วก็กดรหัส ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเก้าศูนย์ ดอกจันเก้าสองศูนย์สามแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก แต่แจ้งก่อนว่าโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายที่สมัครเข้าไปเนี่ยก็ใช้ได้แค่ สาม เดือนนะครับ หลังจาก สาม เดือนไปถ้าคุณต้องการจะโทรไปนอกเครือข่ายก็ต้องเติมเงินเข้าไปแล้วก็โทรตาม rate ปกติเขา อันนี้คือข้อดีข้อเสียของซิมคงกระพันนะครับ มาต่อที่ตัวที่สอง ซิม infinity ตัวนี้ได้เน็ตความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับ บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย สิบสอง เดือน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันได้เน็ตไม่อั้นแล้วก็ได้โทรฟรีไม่อั้นด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือความเร็วมันจะอยู่แค่ สี่ เอ็ม บี พี เอส คือ สี่ เอ็ม บี พี เอส เนี่ยถามว่าดูหนังดู YouTube ได้ไหมดูได้นะ แต่มันอาจจะไม่ได้ smooth ไม่ได้ชัดอะไรมากมายนะนะครับ เรียกว่าพอใช้งานได้ เล่นเฟซเล่นไลน์เล่น YouTube อะไรเงี้ยเต็มที่ใช้งานได้เต็มที่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดนักไม่ได้ละเอียดนักเท่านั้นเองอันนี้คือข้อเสียของเขา ตัวสุดท้ายของซิมเทพ dtac นะครับก็คือซิมเทพ Turbo ตัวนี้ข้อดีของเขาคือได้เน็ตความเร็วสูงสุดคำว่าเน็ตความเร็วสูงสุดเนี่ยต้องขึ้นกับพื้นที่ด้วยนะถ้าพื้นที่ของคุณดีได้ สี่จี ของ dtac นะครับเน็ตตัวนี้มันวิ่งไปได้ถึงสูงสุดที่ หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส เลยนะครับอีกส่วนที่เป็นข้อดีของซิมนี้ก็คือได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายด้วย ส่วนข้อเสียก็คือตัวนี้จะใช้เน็ตได้แค่เดือนละ หกสิบ จี บี ถ้าคุณใช้เกินมันจะปรับความเร็วลงมาเหลือแค่ หนึ่งสองแปด เค ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการเน็ตความเร็วสูงแล้วก็ที่บ้านที่ออฟฟิศมี Wi-Fi อยู่แล้วนะคือใช้เน็ตไม่เยอะแต่ต้องการเน็ตความเร็วสูงอย่างเช่นที่บ้านมี Wi-Fi ใช่ไหมพอกลับมาถึงบ้านก็ใช้ Wi-Fi บ้าน จะใช้เน็ตเฉพาะตอนที่ออกไปข้างนอกเท่านั้นซึ่งระยะเวลาที่อยู่ข้างนอกมันอาจจะไม่ได้เยอะมากคุณต้องการเน็ตความเร็วสูงไปใช้เออตัวนี้อาจจะตอบโจทย์เพราะว่ามันได้เน็ตแค่เดือนละหกสิบกิกถ้าจะใช้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยผมว่ามันไม่เหมาะถ้าคุณจะใช้เน็ตขนาดนั้นนะต้องไปดูพวกซิมคงกระพันหรือไม่ก็ซิม infinity แทนข้อดีข้อเสียของทั้งสามตัวนี้มันต่างกันนะครับคุณต้องไปพิจารณาดูเองว่าตัวไหนเหมาะกับพฤติกรรมคุณมากที่สุดนะครับหรือถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้จริงๆก็ add ไลน์มาได้นะครับปรึกษาผมได้ลองบอกพฤติกรรมคุณมาก่อนก็ได้ว่าคุณต้องการใช้เน็ตประมาณนี้ทำนู่นทำนี่ใช้วันละกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยสอบถามเข้ามาได้นะครับเออผมยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้วแล้วก็ไอซิมทั้งสามตัวที่พูดมาเนี่ยในช่องเราก็มีจำหน่ายนะครับในราคาเท่าที่บอกไปเลยถ้าเป็นซิมคงกระพันก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Infinity ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าเป็นซิมเทพเทอร์โบก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรเน็ตที่น่าสนใจทั้งหมดของ dtac ก็มีตามนี้นะครับเป็นโปรสำหรับเบอร์ใหม่นะเน้นกันอีกทีหนึ่งว่าโปรที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นโปรสำหรับเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับต้องเป็นเบอร์ที่เปิดมาไม่เกินเจ็ดวันเท่านั้นถึงจะสมัครโปรพวกนี้ได้นะครับส่วนอีกสองค่ายทั้ง True ทั้ง เอ ไอ เอส สามารถเข้าไปดูในคลิปสองคลิปนี้ได้นะครับยังสามารถใช้ราคาและก็รหัสเดิมได้อยู่นะครับยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาถ้ามีอัปเดตอะไรมาผมจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังอีกครั้งนึงแล้วกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรมานะยังสามารถใช้รหัสและก็ราคาเดิมของสองคลิปนี้ได้อยู่นะครับเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไปทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับใครต้องการจะใช้ True กับ เอ ไอ เอส ก็เข้าไปดูกันได้เนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปบ้างนะครับยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ